โอ้ย เมียนี่เนาะ มันเฮ็ดหยังอยู่ สวยปานนี้แล้ว สวยเพลสวยงายแล้ว เป็นหยังคือบ่มาส่งข้าวผัว มึงผัวว่ากูหิวจนว่าไส้กิ่วแล้ว ปัดโธ่ ปัดโธ่ เมียนี่ เฮ้อ มึงมานี่นะ มึงมานี่ กูสิตำมึงคักๆ เด้ เอ้ย
กินเพลินหลายก็ลืมพ่อใหญ่ บ่แม่นหิวข้าวบ่แฮงแล้วบ่หาพ่อใหญ่นี่
มาแล้วติเฒ่า
มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย มาแล้ว
ไปเฮ็ดอีหยังอยู่ ไปเฮ็ดอีหยังอยู่ โอ้ย สวยปานนี้แล้วมาส่งข้าวส่งน้ำ
ปัดโธ่ ไปดูไบกับเพิ่นมา
ไปดูไบ
ก็เลยมาสายจักหน่อย
ป๊าด บ่ฮู้ติว่ามีหิวข้าวหิวน้ำพอแฮงแล้ว สวยปานนี้แล้ว จนว่าเพลแล้ว
ก็ฮู้อยู่ดอก เสียงพระฟ้าวมาแล้วนี่
พระเพิ่นตีกลองตุ้มๆ อยู่ บ่ได้ยินบ่
ได้ยินอยู่ ก็ฟ้าวแล้วเด้นี่ ข่อยฟ้าวมาแล้ว
ฟ้าวแล้ว
ก็กิน ฟ้าวกินซะติล่ะ
ป๊าด กองข้าว
กองข้าวตั๊ว สิแม่นอีหยังล่ะ
ป๊าด กองข้าวเป็นตากูกินอิ่มเนาะ
เอ้า
ปัดโธ่ ปัดโธ่
อิ่มอยู่ดอก
ปัดโธ่ อีเฒ่ามึงคักแท้เหรอ
อิ่มอยู่ อิ่มอยู่
ไปดูไบมาอีก ป๊าด มึงมีเวลาว่างถึงขนาดไปดูไบพุ้นบ่ โอ้ย มึงว่ากูคิดว่ากูสิอิ่มตินี่ ส่ำนี้กูสิอิ่มบ่ ปัดโธ่ วาย แล้วกินอยู่ไสล่ะทีเนี่ย
แนวกินบ่มีแล้ว มันเบิดแล้วเนาะ
โอ้ย กองข้าวก็กองน้อย
ๆ เงินมันเบิดแล้ว เงินมันเสีย หลิ้นเสีย
หลิ้นเสียเบิด
บ่มีเงินซื้อของกินมาให้
ของกินก็บ่มี ข้าวก็กองน้อยๆ โอ้ย กูมาเหลือใจแท้เหรอ โอ้ย กูมาเหลือใจแท้เหรอ เมียนี่เหรอ เป็นหยังเหรอ เออ
จังได๋
เอาจักบาทซะบ่เหรอ เออ เมียเนี่ย
เอาจังได๋ สิกินหรือบ่กินข้าวนะ เอาจังได๋ฮะ ใส่ก่อน
โอ้
เอาจังได๋
โอ้
ฮะ เอามาหยังไม้ค้อนน่ะ เอามาหยัง
โอ้ย
เอาใหญ่ๆ กว่านี้แน่ ไม้ค้อนน่ะ
ยุงมันกัดหน้าผากเจ้า ข่อยว่า
ว่าสิตียุงได้ ข่อยสิบ่ตายบ่ ฮะ
ข่อยบ่กล้าเฮ็ดดอก
ป๊าด กินบ่ บ่กินข้าวหั่น กินแล้วบ่กิน
ที่รัก ข่อยบ่กล้าเฮ็ดดอก
ฮะ อย่าได้ อย่าได้ ห้วย แฮงเสียมาจากวงได้นี่ แฮงอารมณ์เสียมาแต่พุ้นละได้นี่ได้ อย่าเฮ็ดให้ของขึ้นได้ ลิ้นเสียได้มื้อนี้ได้
ลิ้นเสียติ
เออ ของขึ้นอยู่นี่ ฟ้าวกิน ข่อยฟ้าวมาส่งเจ้าก็บุญปานใดล่ะนี่ ข่อยเสีย ข่อยบ่อยากออกจากวงเลยนี่
กิน กิน กินอยู่ กินอยู่
โอ้ย
อิ่มอยู่หนองเนาะ เฒ่าเนาะ
ข่อยสิไปนำทุนต่ออีกได้นี่ ข่อยฟ้าวนี่ จะเอาจังใด สิกินหรือบ่กินข้าวนี่
กินจ้า ถามแน่ กิน อันส่งข้าวแล้วก็ไปนำทุนซะเนาะ เฒ่าเนาะ
ไปนำทุน
ไปนำ ข่อยมีอยู่ เจ้าไปแก้ทุนเด้อเฒ่าเด้อ
จะมีอยู่ติ
เจ้าไปแก้ทุน เอา เอา
ปะโธ่ จะเชื่อเงินข่อยบ่นี่ จะเชื่อเงินข่อยบ่นี่
ข่อยบ่ได้
เอามาให้เบิด เอามาให้เบิดเลย เอามาให้เบิด
ข่อยบ่ได้เสี่ยง
จะมากิ๊กกักกับข่อย เงินไผนี่ จะเชื่องบ่นี่
บ่ ข่อยขายกล้วยได้มื้อเช้านี้
อ๋อ ขายกล้วยได้
จ้า
อย่ามากิ๊กกักกับข่อย ถ้าเบิดยังในกระเป๋าหั่น
เบิดแล้วจ้า เบิดแล้ว บ่เหลือจักบาทแล้วจ้า
บ่เหลือจักบาทแล้วแม่นบ่
จ้า
อย่านะ อ้อ
ไปตาม
ซ้ำผัวนี่
ไปตามทุนเด้อที่รักเด้อ
เออ ไปตามทุนกินข้าวหั่น
กินจ้า กินอยู่ แนวกินบ่มีก็บ่เป็นหยังเนาะ